เอาละครับ วันนี้เราอยู่กับ AUV Susanowo จากซีรีส์ Megamidevice กันครับ Susanowo หรือ Susano นะครับ อย่างที่เรารู้จักกันดีเขาเป็นเทพเจ้าของญี่ปุ่นนะครับ วันนี้เข้ามาในรูปแบบของสาวเกราะผมสั้นสีขาวนะครับ พร้อมกับคู่สีที่สุดจะเข้ากัน และไฟหน้าที่ดูแล้วก็อืม เข้ากันสุดๆไปเลยทำให้เจ๊แกขึ้นหิ้งสาวฮอตที่สุดใน Megamidevice ครับ และที่ขาดไปไม่ได้นั่นก็คืออาวุธของเธอครับ ดาบใหญ่ที่ไม่ได้เป็นแค่ดาบนะครับ สามารถแปลงเป็นปืนได้ด้วย อันนี้ผมพ่น clear semi-gloss ไปนะครับ ก็เลยจะวิงวับวิงวับหน่อย ในคลิปนี้ไม่ได้แปลงอาวุธอีกเช่นเคยนะครับ ถ้าใครอยากเห็นก็สามารถดูได้ที่ท่านอื่นรีวิวไว้นะครับ ตัวนี้ผมตั้งโชว์ไว้เฉยๆนะครับ ก็จะฉีกแข้งฉีกขาได้ประมาณนี้นะฮะ โดย original เนี่ยก็สามารถเล่นได้ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มีมาก็ตามคลิปนี้เลยฮะ ก็จะเป็นแขนขาร่างคนปกติมีชุดมือให้แล้วก็หน้าเปลี่ยนให้ สาม หน้านะครับ แล้วก็จะมีทรงผมให้ สอง ทรงนะครับ นี่ฮะ มีเกราะหน้าด้วย
ก็จะเป็นสาวเกราะแบบ full set นะฮะ
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วคนเขาไม่ค่อยเล่นร่างเกราะกันครับเขาเล่นร่างนี้ฮะ โดยร่างคนนี้สามารถปรับแต่งได้นะครับ รองเท้าคู่นี้ซื้อมาจากจีน สี่ร้อย บาทครับ ร่างคนเสริมจากจีนนะครับ หกร้อย บาทครับ คือพอเข้าวงการนี้เนี่ยมันงอกจริงๆครับ มี part เสริมให้เราเลือกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะจากจีนหรือจากญี่ปุ่น มีเสื้อผ้าให้ใส่ที่ราคาแพงเท่าของคนเลยครับ อาวุธและ part ต่างๆเนี่ยสามารถใช้ร่วมกับกันดั้มขนาด หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ได้นะครับ ในวงการสาวเกราะเขาเลยชอบเอามาโมกันครับ และความสนุกของมันก็คือการจัดท่าต่างๆ ได้อย่างอิสระนะครับ พูดถึงจนลืมรีวิวเลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครอยากเข้าวงการสาวเกราะเนี่ยตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ผมจะแนะนำนะครับ รับรองว่าถูกใจแน่นอนสำหรับวันนี้ไปแล้วครับอ้ออย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามให้ Tordipp ด้วยนะครับ